เลือดหยดลงบนพื้นไม้เก่าในห้องนอนที่มืดมิด กลิ่นคาวเหล็กอบอวลในอากาศร้อนอบอ้าว ไฟจากโคมน้ำมันสั่นไหวบนโต๊ะข้างเตียง แสงสลัวสะท้อนใบหน้าซีดเซียวของนูรีน เธอนั่งตัวสั่นบนพื้นมือกุมหน้าท้อง ชุดแต่งงานสีขาวเปื้อนคราบแดงฉาน เสียงลมหายใจของเธอสั่นเทาดังก้อง นอกหน้าต่างหมู่บ้านชายทะเลเงียบสงัด คลื่นทะเลกระทบฝั่งดังครืนเบาๆ กลิ่นน้ำเค็มลอยมาในสายลมยามค่ำ นูรินเงยหน้าขึ้นมองเงาในกระจก ดวงตาเธอแดงก่ำน้ำตาไหลริน สามีของเธออับดุลหายไปไหน เมื่อครู่เขายืนอยู่ตรงนั้นตะโกนใส่ เสียงเขาดังราวฟ้าผ่ากลางพายุ เจ้าโกหกข้าเขาร้องมือกำแน่น นูรินยกมือป้องหน้าร่างกายสั่นเทา มือของอับดุลหนักหน่วงตีลงที่แก้ม ความเจ็บแปลบร้อนฉาบนใบหน้าเธอ เธอร้องไห้แต่เขาไม่หยุดยั้ง เจ้าท้องกับใคร เขากรีดร้องถาม นูรินส่ายหน้าปฏิเสธด้วยความกลัว ข้าไม่ท้อง เธอตะโกนค้านกลับ แต่คำพูดของเธอไร้ผลต่อเขา อับดุลคว้าแขนเธอแรงราวกับเหล็ก เขากระชากเธอลงจากเตียงนอน พื้นไม้เย็นเฉียบสัมผัสผิวของเธอ นูรินร้องขอแต่ไม่มีใครได้ยิน หมู่บ้านเล็กๆนี้เงียบในยามค่ำ บ้านหลังอื่นปิดประตูแน่นหนา เสียงร้องของเธอจางหายในสายลม นูรินมองไปที่ประตูที่เปิดแง้ม เงาดำของอับดุลหายไปในความมืด หัวใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิด เกิดอะไรขึ้นกับสามีของเธอ เมื่อวานเขายังยิ้มให้เธออยู่ วันนี้เขากลายเป็นคนแปลกหน้า ความรักที่เคยหวานฉ่ำหายไปไหน นูรีลุกขึ้นมือสั่นเทาคลานไป เธอสัมผัสคราบเลือดบนพื้นไม้ มันเหนียวหนืดติดนิ้วของเธอ นี่ไม่ใช่เลือดของเธอเธอแน่ใจ ใจของเธอเย็นวูบเมื่อคิดถึงพ่อ พ่อของเธออิหม่ามประจำหมู่บ้าน เขามาหานูรีนเมื่อบ่ายวันนี้ เสียงของพ่อดังก้องในความทรงจำ ระวังตัวให้ดีลูกสาวของพ่อ คำเตือนของเขาดังก้องในหัวเธอ พ่อรู้บางอย่างเกี่ยวกับอับดุล แต่เขาไม่ยอมบอกความลับนั้น นูรินรู้สึกถึงลางร้ายในใจ เธอคว้าเสื้อคลุมวิ่งออกจากบ้าน ถนนดินในหมู่บ้านมืดมิดเงียบงัน กลิ่นดินเปียกชื้นลอยมาในอากาศ แสงจันทร์ส่องสว่างบนทางเดินแคบ นูรินวิ่งไปยังบ้านของพ่อเธอ เท้าเปล่าของเธอสัมผัสพื้นเย็น หัวใจเต้นแรงราวกลองศึกในอก บ้านของพ่ออยู่สุดถนนหมู่บ้าน แสงไฟจากหน้าต่างบ้านพ่อมืดดับ นูรินผลักประตูเข้าไปด้วยความกลัว กลิ่นคาวเลือดลอยมาทันทีที่เข้า เธอหยุดชะงักมองพื้นด้วยความสยอง ร่างของพ่อล้มคว่ำอยู่บนพื้น เลือดไหลนองจากศีรษะของเขา นูรินกรีดร้องเสียงดังก้องหมู่บ้าน เธอคุกคีย์บอร์ดล้มคว่ำบนพื้นมือสั่นสะอ้าน น้ำตาไหลรินบนเบอร์เซิร์ก มือสั่นปัดตกลงจากหัว นูรินคุกเข่าลงข้างร่างพ่อ หัวใจของเธอเกือบหยุดเต้นทันที พ่อเธอร้องตะโกนด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีใครตอบรับเสียงเงียบสนิท นูรินมองไปรอบๆห้องมืดมิด กลิ่นคาวเลือดยังคงอบอวลหนัก เธอก้าวเข้าไปใกล้ร่างพ่อ มือของเธอสั่นเมื่อสัมผัสเขา ร่างของพ่อเย็นชืดไม่มีลมหายใจ นูรินรู้สึกโลกหมุนรอบตัวเธอ ความจริงอันโหดร้ายฉายชัดในใจ พ่อของเธอถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ นูรินมองไปที่โต๊ะข้างร่าง มีดเล่มหนึ่งวางอยู่บนนั้น ใบมีดเปื้อนเลือดแดงฉานสะท้อนแสง นูรินตัวสั่นมองไปรอบตัว เงาดำเคลื่อนไหวที่มุมห้อง หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ใครบางคนยังอยู่ในบ้านนี้ นูรินหันกลับมอรีลีด้วยความหวาดกลัว วิ่งออกจากบ้านไปหาความช่วยเหลือ ถนนในหมู่บ้านมืดและเงียบสงบ เสียงคลื่นทะเลดังครืนในหูเธอ นูรินรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เธอต้องหนีแต่ไปไหน ความมืดกลืนกินหมู่บ้านชายทะเล นูรินวิ่งไปที่มัสยิดเก่า กลิ่นน้ำเค็มยังติดจมูกเธอ เสียงระฆังมัสยิดดังก้องในหู นูรินรู้ว่าไม่มีใครจะช่วย ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อับดุลหายตัวไปหลังการโจมตี พ่อของเธอตายในบ้านเขา มีดเปื้อนเลือดอยู่ในห้องนั้น นูรินรู้สึกถึงความลับอันน่าสะพรึง บางสิ่งกำลังรออยู่ในเงามืด นูรินต้องเผชิญหน้ากับความจริง ความสงสัยเกี่ยวกับอับดุลเพิ่มพูน เขารู้บางอย่างที่เธอไม่รู้ นูรินต้องค้นหาความจริงนั้น แต่ความมืดยังคงซ่อนอะไรบางอย่าง นูรินหยุดที่หน้าประตูมัสยิด ลมหายใจของเธอสั่นระริกหนักหน่วง มีบางอย่างวางอยู่บนม้านั่ง ผ้าขาวเปื้อนเลือดถูกทิ้งไว้ นูรินรู้สึกถึงความหนาวเย็น ความจริงกำลังรอให้เธอค้นพบ นูรินก้าวเข้าไปในมัสยิดมืด กลิ่นควันธูปยังลอยอยู่ในอากาศ บางอย่างถูกซ่อนไว้จากเธอ นูรินเห็นเงาในมุมมืดอีกครั้ง หัวใจของเธอเต้นแรงราวพายุพัด นูรินรู้ว่าเธอไม่ปลอดภัย ความลับของอับดุลคืออะไร นูรินต้องเผชิญหน้ากับมัน แต่ตอนนี้เธอยังคงวิ่งหนี เงามืดเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา นูรินรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้มา นูรินยืนตัวสั่นหน้าประตูมัสยิดเก่า กลิ่นธูปเก่าลอยมาในอากาศเย็น แสงจันทร์ส่องผ้าขาวเปื้อนเลือดบนม้านั่ง ใจของเธอเต้นแรงราวกลองศึก เงามืดในมุมห้องเคลื่อนไหวช้าๆ นูรินถอยหลังเท้าสัมผัสพื้นหินเย็น เสียงคลื่นทะเลดังครืนจากชายฝั่ง หมู่บ้านชายทะเลเงียบสงัดยามดึก นูรินกลั้นหายใจมองไปที่เงา มันหยุดนิ่งราวรู้ว่าเธอเห็น นูรินรู้สึกถึงอันตรายรอบตัว เธอก้าวถอยหลังประตูมัสยิดดังเอียด เสียงนั้นดังก้องในความเงียบ นูรินวิ่งออกจากมัสยิดทันที ถนนดินเปียกชื้นเย็นเท้าของเธอ กลิ่นน้ำเค็มจากทะเลลอยมาแรง นูรินมองกลับไปที่มัสยิดมืด เงานั้นหายไปในความมืดสนิท หัวใจเธอเต้นแรงราวจะแตก นูรินคิดถึงพ่อที่ตายแล้ว ร่างของเขานอนนิ่งในบ้าน เลือดนองพื้นจากศีรษะแตก มีดเปื้อนเลือดวางอยู่ข้างๆ นูรินสงสัยว่าใครทำร้ายพ่อ อับดุลสามีของเธอหายไปไหน เมื่อคืนเขาตีเธอด้วยความโกรธ เจ้ากำลังท้องเขาตะโกนใส่ นูรินปฏิเสธแต่เขาไม่เชื่อ มือของเขาหนักหน่วงบนใบหน้าเธอ ความเจ็บยังคงแปลบในใจเธอ นูรินวิ่งไปยังบ้านของลุงซาการิยา ลุงเป็นเพื่อนสนิทของพ่อเธอ บ้านของลุงอยู่ใกล้ชายหาดทราย กลิ่นปลาย่างลอยมาจากครัว นูรินเคาะประตูมือสั่นเทานัก ลุงซาการิยา เธอร้องเรียกดัง ไม่มีเสียงตอบจากในบ้าน นูรินผลักประตูมันเปิดออกง่าย กลิ่นคาวเลือดลอยมาทันที หัวใจของเธอหยุดชะงักทันใด พื้นไม้ในบ้านเปื้อนคราบแดง นูรินก้าวเข้าไปมองรอบตัว โต๊ะในห้องนั่งเล่นล้มคว่ำ เก้าอี้หักกระจัดกระจายบนพื้น นูรินเห็นสมุดเล่มเล็กตกอยู่ สมุดนั้นเป็นของพ่อของเธอ ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือพ่อ ระวังอับดุลเขาซ่อนความลับ นูรินอ่านคำนั้นหัวใจเย็นวูบ พ่อรู้บางอย่างเกี่ยวกับสามีเธอ นูรินหยิบสมุดมือสั่นระริก เสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง นูรินหันขวับมองไปที่ประตู เงาดำยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของมันซ่อนในเงามืด นูรินกรีดร้องถอยหลังทันที เงานั้นก้าวเข้ามาในบ้าน นูรินอย่ากลัวเสียงนั้นคุ้นเคย มันคือมูซาเพื่อนวัยเด็กของเธอ นูรินถอนหายใจมือกุมหน้าอก มูซาเจ้ามาทำอะไรที่นี่ มูซามองรอบๆดวงตาเข้มงวด ข้าตามหาลุงซาการิยาเขาตอบ นูรินชี้ไปที่คราบเลือด ลุงไม่อยู่แต่มีบางอย่างผิดปกติ มูซาคุกเข่าลงตรวจดูพื้นไม้ นี่คือเลือดยังไม่แห้งสนิท นูรินรู้สึกถึงความหนาวเย็น พ่อของข้าถูกฆ่าเมื่อคืนนี้ มูซามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ อิหม่ามถูกฆ่าใครทำ นูรินส่ายหน้าน้ำตาคลอเบ้า ข้าไม่รู้แต่อับดุลหายไป มูซาขมวดคิ้วมองสมุดในมือเธอ นั่นคืออะไรเจ้าพบที่ไหน นูรินยื่นสมุดให้เขาดู ของพ่อเขาเขียนถึงอับดุล มูซาอ่านข้อความดวงตาเบิกกว้าง พ่อเจ้ารู้บางอย่างที่อันตราย นูรินรู้สึกถึงลางร้ายในใจ มูซาเจ้ารู้เรื่องนี้หรือไม่ มูซาส่ายหน้าแต่ดวงตาเขาหลบ นูรินสัมผัสได้ถึงความลับบางอย่าง มูซารู้มากกว่าที่เขาบอก เราต้องหาลุงซาการิยาเขาพูด นูรินพยักหน้าแต่ใจยังสงสัย ทั้งสองเดินออกจากบ้านลุง ถนนในหมู่บ้านมืดและเงียบสงบ กลิ่นน้ำเค็มจากทะเลลอยมา แสงจันทร์ส่องทางเดินแคบๆ นูรินรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง ใครบางคนกำลังติดตามพวกเขา เธอหันกลับแต่ไม่เห็นใคร มูซาก้าวนำหน้ามือกำแน่น เราจะไปที่ท่าเรือเขาบอก นูรินตามเขาไปด้วยความระแวง ท่าเรือเก่าอยู่สุดหมู่บ้าน กลิ่นปลาเน่าลอยมาจากน้ำ เรือประมงโยกไหวในความมืด นูรินเห็นเงาเคลื่อนไหวบนเรือ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีก มูซามีคนอยู่บนนั้น เธอกระซิบ มูซาหยุดเดินมองไปที่เรือ เงานั้นหายไปในความมืด อยู่นิ่งๆ เขาสั่งด้วยเสียงต่ำ นูรินรู้สึกถึงอันตรายใกล้เข้ามา กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นบางอย่าง กลิ่นนั้นเหมือนควันจากไฟ นูรินมองไปที่ท่าเรือเก่า ควันลอยขึ้นจากเรือลำหนึ่ง ไฟไหม้ มูซาตะโกนทันที ทั้งสองวิ่งไปที่ท่าเรือ เปลวไฟเล็กๆลุกไหม้บนเรือ นูรินเห็นร่างนอนอยู่บนดาดฟ้า หัวใจของเธอหยุดชะงักทันที ร่างนั้นคือลุงซาการิยาหรือไม่ มูซากระโดดขึ้นเรือทันที นูรินยืนนิ่งมองเปลวไฟลุก กลิ่นควันฉุนแสบจมูกของเธอ มูซาตะโกนเรียกจากบนเรือ นูรินช่วยข้าดับไฟ นูรินคว้าถังน้ำจากท่าเรือ น้ำเย็นฉ่ำสาดลงบนเปลวไฟ ควันพวยพุ่งขึ้นในอากาศมืด ไฟค่อยๆมอดลงช้าๆ นูรินมองร่างที่นอนนิ่งอยู่ มันไม่ใช่ลุงซาการิยาเธอแน่ใจ แต่ใบหน้าของร่างนั้นคุ้นเคย นูรินก้าวเข้าไปใกล้ด้วยความกลัว ร่างนั้นสวมเสื้อของอับดุล หัวใจของเธอเต้นแรงราวพายุ นี่คือสามีของเธอหรือไม่ มูซาคุกเข่าลงมองร่างนั้น เขาไม่ตายแต่สลบไป นูรินมองหน้าเขาดวงตาเบิกกว้าง นี่ไม่ใช่อับดุลเธอพูด มูซามองเธอด้วยความสับสน แล้วนี่คือใครเขาถาม นูรินส่ายหน้าความจริงมืดมิด บางอย่างในหมู่บ้านนี้ผิดปกติ ความลับกำลังรอให้คนพบ นูรินรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้มา เงามืดยังคงติดตามพวกเขา มูซาดึงเธอให้ลุกขึ้นยืน เราต้องไปจากที่นี่เขาบอก นูรินพยักหน้าแต่ใจยังหวาดกลัว ทั้งสองวิ่งออกจากท่าเรือ กลิ่นควันยังติดอยู่ในจมูก เสียงคลื่นทะเลดังครืนในหู นูรินรู้ว่าเวลาใกล้หมดลง ความจริงเกี่ยวกับอับดุลคืออะไร พ่อของเธอรู้ความลับอะไร ลุงซาการิยาหายไปไหน นูรินต้องหาคำตอบทันที แต่เงามืดยังคงตามติดเธอ บางสิ่งกำลังรออยู่ในความมืด นูรินวิ่งฝ่าความมืดของหมู่บ้านชายทะเล ลมเค็มพัดแรงกลิ่นน้ำทะเลฉุนจมูก เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องในหูเธอ มูซานำหน้าก้าวยาวบนถนนดิน เงามืดยังคงตามหลังพวกเขาอยู่ นูรินรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง หัวใจของเธอเต้นแรงราวพายุพัด เร็วเข้า มูซาตะโกนเสียงสั่นเครือ นูรินสะดุดก้อนหินเท้าเจ็บแปลบอ พื้นดินเย็นชื้นสัมผัสฝ่าเท้าเปลือย เธอมองกลับไปเห็นเงาเคลื่อนไหว เงานั้นใกล้เข้ามาในความมืด นูรินกรีดร้องมือคว้ามือมูซา มันตามมาเธอร้องตัวสั่นเทา มูซาดึงเธอวิ่งไปยังโกดังเก่า กลิ่นสนิมและไม้เปียกลอยมา ประตูโกดังดังเอียดเมื่อเปิดออก นูรินและมูซากระโจนเข้าไปข้างใน ความมืดกลืนร่างทั้งสองทันที กลิ่นน้ำมันเครื่องเก่าฉุนในอากาศ นูรินหายใจถี่มือกุมหน้าอก เราปลอดภัยหรือยังเธอกระซิบถาม มูซายกนิ้วแตะปากสั่งให้เงียบ เสียงฝีเท้าดังใกล้ประตูโกดัง นูรินรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เงาดำยืนนิ่งที่ช่องประตูแง้ม แสงจันทร์ส่องใบหน้าครึ่งหนึ่งของมัน นูรินเบิกตากว้างใบหน้าเหมือนอับดุล แต่ตาของมันว่างเปล่าน่าสะพรึงกลัว นูรินเสียงนั้นเรียกชื่อเธอ น้ำเสียงเย็นเยียบราวลมหนาวพัด นูรินถอยหลังขาแทบทรุดลง มูซาดึงเธอไปซ่อนหลังลังไม้ กลิ่นไม้เปียกชื้นติดจมูกเธอ เสียงฝีเท้าเข้ามาในโกดังแล้ว นูรินกลั้นหายใจมือสั่นระริก ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ เสียงนั้นพูด นูรินมองมูซาดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม มูซาส่ายหน้าสีหน้าหวาดกลัว นี่ไม่ใช่อับดุล เขากระซิบเบา นูรินรู้สึกถึงความสับสนในใจ ถ้าไม่ใช่อับดุลแล้วคือใคร ร่างบนเรือที่สลบไม่ใช่เขา สมุดของพ่อเตือนถึงความลับ ระวังอับดุลเขาซ่อนความลับ คำนั้นวงเวียนในหัวของเธอ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีก นูรินสัมผัสความเย็นของพื้นคอนกรีต กลิ่นน้ำมันฉุนจนแสบจมูก มูซาชี้ไปที่ช่องหน้าต่างเล็ก หนีทางนั้นเขากระซิบสั่ง นูรินคลานไปมือสัมผัสฝุ่นหนา หน้าต่างเก่าสั่นเมื่อเธอผลัก ลมทะเลพัดเข้ามาเย็นฉ่ำหน้า นูรินปีนออกไปตกลงบนพื้นทราย มูซาตามหลังมาร่างเกือบล้ม ทั้งสองวิ่งไปยังชายหาดมืด คลื่นทะเลซัดฝั่งดังครืนในหู กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นควันไฟ นูรินมองกลับไปที่โกดังเก่า เงาดำยืนอยู่ที่หน้าต่างนั้น มันมองตามพวกเขาด้วยตาว่างเปล่า นูรินรู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูก เราจะไปไหนต่อเธอถาม มูซาชี้ไปที่ถ้ำเล็กบนหน้าผา ที่นั่นปลอดภัย เขาตอบสั้นๆ นูรินตามเขาไปขาสั่นเทานัก ทางเดินแคบเต็มไปด้วยหินคม เท้าเธอเจ็บแปลบเมื่อเหยียบลง กลิ่นน้ำเค็มและตะไคร่น้ำลอยมา ถ้ำมืดสนิทรออยู่ข้างหน้า นูรินหยุดชะงักที่ปากถ้ำนั้น มูซาข้าไม่แน่ใจเธอพูด มูซามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล เราไม่มีทางเลือกต้องซ่อนตัว นูรินพยักหน้าใจยังหวาดกลัว ทั้งสองก้าวเข้าไปในถ้ำมืด ความเย็นชื้นสัมผัสผิวของเธอ กลิ่นตะไคร่น้ำฉุนจนแสบจมูก เสียงน้ำหยดดังก้องในถ้ำ นูรินรู้สึกถึงความอึดอัดรอบตัว มูซาจุดไฟจากไม้ขีดในมือ แสงสลัวส่องผนังถ้ำขรุขระ นูรินเห็นรอยขีดเขียนบนผนัง ตัวอักษรแปลกตาเหมือนภาษาโบราณ นี่คืออะไร เธอถามมูซา มูซามองรอยนั้นสีหน้าเปลี่ยนไป ข้าเคยเห็นรอยนี้มาก่อน นูรินรู้สึกถึงลางร้ายในใจ ที่ไหน เมื่อไหร่ เธอถามต่อ มูซาหลบตาไม่ตอบคำถาม นูรินรู้ว่าเขาซ่อนอะไรบางอย่าง มูซาบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ มูซาถอนหายใจมองไปที่พื้น พ่อของเจ้าเคยพูดถึงมัน นูรินเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรง พ่อรู้เรื่องนี้ เรื่องอะไร มูซาชี้ไปที่รอยบนผนัง มันเกี่ยวกับกลุ่มลับในหมู่บ้าน นูรินรู้สึกถึงความหนาวเย็น กลุ่มลับอับดุลเกี่ยวข้องด้วย มูซาพยักหน้าดวงตาเข้มงวด พ่อเจ้าเริ่มสงสัยเขาเมื่อเดือนก่อน นูรินคิดถึงสมุดของพ่อ คำเตือนนั้นชัดเจนในความทรงจำ ระวังอับดุลเขาซ่อนความลับ นูรินรู้สึกถึงความจริงที่ใกล้มา แต่เงาดำจากโกดังยังตามมา เสียงฝีเท้าดังที่ปากถ้ำ นูรินหันขวับมองไปที่ทางเข้า เงาดำยืนนิ่งแสงจันทร์ส่องหน้า มันไม่ใช่อับดุลแต่เหมือนเขา ใบหน้าคล้ายกันราวฝาแฝด นูรินกรีดร้องถอยหลังลึกเข้า มูซาดึงเธอไปด้านในถ้ำ อย่าหยุดวิ่งต่อไปเขาสั่ง ถ้ำแคบลงผนังบีบรัดรอบตัว นูรินรู้สึกถึงความหวาดกลัว กลิ่นตะไคร่น้ำฉุนจนวิงเวียน เสียงฝีเท้าตามมาไม่หยุดยั้ง นูรินสะดุดหินคมบาดเท้า เลือดไหลซึมจากฝ่าเท้าของเธอ มูซาดึงเธอขึ้นมือแน่นหนัก อย่าหยุดมันใกล้เข้ามาแล้ว นูรินวิ่งต่อหัวใจเต้นระรัว ถ้ำนำไปสู่ช่องทางลับเล็ก แสงจันทร์ส่องลอดจากด้านบน นูรินเห็นกล่องไม้เก่าในมุม กล่องนั้นมีรอยขีดเหมือนผนัง นูรินหยุดชะงักมองกล่องนั้น มูซานี่คืออะไรเธอถาม มูซามองกล่องสีหน้าซีดเผือด อย่าแตะมันมันอันตราย นูรินไม่ฟังมือเอื้อมไปเปิด ฝากล่องดังเอียดเมื่อยกขึ้น ข้างในมีจดหมายและมีดเก่า จดหมายเขียนด้วยลายมือพ่อ นูรินอ่านมันหัวใจหยุดชะงัก อับดุลไม่ใช่คนที่เจ้ารู้จัก ประโยคนั้นทำให้โลกของเธอสั่น นูรินมองมูซาดวงตาเต็มคำถาม เจ้ารู้เรื่องนี้มากี่นานแล้ว มูซาหลบตาใบหน้าเต็มความลับ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีก เงาดำปรากฏที่ช่องทางลับ นูรินรู้สึกถึงอันตรายที่รออยู่ กล่องในมือเธอซ่อนความจริง แต่ความจริงนั้นคืออะไร นูรินต้องหนีเพื่อเอาชีวิตรอด มูซาดึงเธอไปทางช่องแสง เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ นูรินวิ่งตามมือกำจดหมายแน่น กลิ่นตะไคร่น้ำยังติดจมูก เสียงฝีเท้าตามมาไม่หยุดยั้ง ความลับของอับดุลใกล้เปิดเผย แต่เงาดำนั้นคือใครกันแน่ นูรินรู้ว่าเวลาใกล้หมดลง ถ้ำนี้ซ่อนความลับอันน่าสะพรึง นูรินต้องค้นหาความจริงต่อไป แต่ความตายอาจรออยู่ข้างหน้า นูรินกำจดหมายแน่นวิ่งผ่านถ้ำมืด กลิ่นตะไคร่น้ำฉุนแสบจมูกของเธอ เสียงฝีเท้าตามหลังดังใกล้เข้ามา มูซาดึงแขนเธอมุ่งไปที่แสง ช่องแสงด้านบนถ้ำสว่างจ้าด้วยจันทร์ นูรินปีนขึ้นหินคมบาดมือ เลือดซึมจากฝ่ามือกลิ่นคาวลอย ลมทะเลพัดแรงเมื่อออกจากถ้ำ กลิ่นน้ำเค็มผสมกลิ่นใบไม้เปียก นูรินหันกลับเงาดำยังตามมา หัวใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิด มูซาชี้ไปที่ป่าชายเลนหนาทึบ ซ่อนที่นั่นเขาตะโกนด้วยความตื่นตระหนก นูรินวิ่งตามขาเหยียบโคลนเย็น โคลนเลอะเท้าเหนียวหนืดราวกาว กลิ่นโคลนและน้ำเน่าลอยมาแรง ต้นโกงกางตั้งตระหง่านในความมืด รากไม้ขรุขระสัมผัสขาของเธอ นูรินหยุดชะงักเมื่อเห็นแสงไฟ ไฟฉายส่องมาจากด้านหลังต้นไม้ นูรินดึงมูซาลงหมอบในโคลน กลิ่นโคลนฉุนจนแทบอาเจียน เสียงฝีเท้าดังสาดน้ำในป่า นูรินข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบราวน้ำแข็ง นูรินตัวสั่นมองผ่านกิ่งไม้ เงาดำถือไฟฉายเดินช้าๆเข้ามา ใบหน้ามันชัดเจนในแสงสลัว มันเหมือนอับดุลแต่ไม่ใช่เขา นูรินจดจำจดหมายของพ่อได้ อับดุลไม่ใช่คนที่เจ้ารู้จัก คำนั้นวงเวียนในหัวของเธอ นูรินกระซิบบอกมูซาด้วยความกลัว นั่นไม่ใช่อับดุลมันคือใคร มูซามองเงานั้นดวงตาเต็มความหวาด ข้าเคยเห็นเขาในหมู่บ้าน นูรินรู้สึกถึงความจริงที่น่าสะพรึง เขาเหมือนอับดุลราวฝาแฝดเธอพูด มูซาพยักหน้ามือกำแน่นหนา มีเรื่องที่เจ้าไม่รู้เกี่ยวกับอับดุล นูรินจ้องเขาดวงตาเต็มคำถาม บอกข้ามาเดี๋ยวนี้มูซา มูซากลืนน้ำลายมองไปที่เงา อับดุลมีพี่ชายที่หายสาบสูญ นูรินเบิกตากว้างหัวใจหยุดชะงัก พี่ชายเขายังมีชีวิตอยู่ มูซาพยักหน้าสีหน้าซีดเผือด พ่อเจ้าเริ่มสงสัยเมื่อเดือนที่แล้ว นูรินคิดถึงสมุดและจดหมายพ่อ ความลับของอับดุลเริ่มชัดเจนขึ้น เงาดำหยุดเดินไฟฉายสองรอบ แสงสว่างเกือบสัมผัสตัวของเธอ นูรินกลั้นหายใจตัวสั่นในโคลน กลิ่นน้ำเน่าผสมกลิ่นเลือดจางๆ นูรินสัมผัสจดหมายในมือเปียก กระดาษเริ่มเปื่อยจากโคลนชื้น มูซาเราต้องหนีเดี๋ยวนี้ มูซาดึงเธอให้คลานไปในป่า รากโกงกางขูดผิวขาของเธอ ความเจ็บแปลบแต่เธอไม่หยุด เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาอีกครั้ง นูรินและมูซาคลานถึงชายป่า แสงจันทร์ส่องลานกว้างข้างหน้า บ้านร้างเก่าตั้งตระหง่านในมืด กลิ่นไม้ผุและฝุ่นลอยในอากาศ นูรินรู้ว่าบ้านนี้มีตำนาน ชาวบ้านเล่าถึงวิญญาณหลอกหลอน หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเข้าใกล้ มูซาดึงประตูเก่ามันดังเอียด ทั้งสองก้าวเข้าไปในความมืด กลิ่นเชื้อราฉุนจนแสบจมูก พื้นไม้เก่าดังกรอบแกรบบอ นูรินเห็นเงาเคลื่อนไหวในมุม ใจของเธอเย็นวูบด้วยความกลัว มูซามีอะไรในนี้ เธอกระซิบ มูซาหยิบไม้ขีดจุดไฟสว่าง แสงสลัวเผยโฉมรูปภาพเก่า รูปนั้นแสดงอับดุลและชายอีกคน ทั้งสองเหมือนกันราวฝาแฝด นูรินจ้องรูปดวงตาเบิกกว้าง นี่คือพี่ชายของอับดุล มูซาพยักหน้าสีหน้าเต็มความลับ เขาไม่เคยหายไปจากหมู่บ้าน นูรินรู้สึกถึงความจริงที่น่าสะพรึง เขาคือคนที่ตามเรา มูซาไม่ตอบมองไปที่ประตู เสียงฝีเท้าดังใกล้บ้านร้าง นูรินกำจดหมายแน่นใจเต้นระรัว จดหมายของพ่อมีคำตอบทั้งหมด เธอคลายกระดาษอ่านในแสงสลัว อับดุลและพี่ชายวางแผนร้าย ประโยคนั้นทำให้โลกของเธอสั่น นูรินมองมูซาดวงตาเต็มความหวาด มูซาเจ้ารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรก มูซาหลบตามือสั่นเล็กน้อย ข้าไม่รู้ทุกอย่างแต่สงสัย นูรินรู้สึกถึงการทรยศในใจ มูซารู้มากกว่าที่เขาเผย เจ้ากำลังปกป้องใครเธอถาม มูซาเงียบสีหน้าเต็มความผิด เสียงประตูบ้านร้างดังเอียดดัง เงาดำก้าวเข้ามาด้วยรอยยิ้ม ใบหน้ามันเหมือนอับดุลทุกประการ แต่ตาของมันเย็นชาไร้วิญญาณ นูรินเจ้าพบความจริงแล้ว น้ำเสียงนั้นเยาะเย้ยราวปีศาจ นูรินถอยหลังมือกำจดหมายแน่น เจ้าไม่ใช่อับดุลเจ้าคือใคร เงาดำหัวเราะ เสียงดังก้องบ้าน ข้าคืออามีนพี่ชายของเขา นูรินรู้สึกโลกหมุนรอบตัวเธอ อามีนคือเงาที่ตามเธอมา เจ้าฆ่าพ่อของข้า เธอตะโกน อามีนยิ้มเย็นมองเธอด้วยความสนุก พ่อเจ้ารู้มากเกินไปหน่อย นูรินรู้สึกถึงความโกรธเดือดพล่าน ทำไมเขาทำอะไรเจ้า อามีนก้าวใกล้มือถือมีดสั้น ใบมีดสะท้อนแสงจากไม้ขีด เขาขวางแผนของเราเขาตอบ นูรินมองมูซาดวงตาขอความช่วยเหลือ แต่มูซายืนนิ่งสีหน้าซับซ้อน มูซาเจ้าอยู่ฝ่ายไหน เธอถาม มูซาก้มหน้าไม่ตอบคำถาม อามีนหัวเราะ เสียงดังสะท้อนผนัง มูซารู้ทุกอย่างแต่เลือกเงียบ นูรินรู้สึกถึงการทรยศครั้งใหญ่ มูซาคือเพื่อนที่เธอไว้ใจ แต่เขากลับซ่อนความลับมืด นูรินถอยหลังไปจนติดผนัง กลิ่นไม้ผุฉุนจนแทบหายใจไม่ออก อามินก้าวไกลมีดในมือส่องวาว เจ้ารู้มากเกินไปเหมือนพ่อเจ้า นูรินกรีดร้องมองหาทางหนี หน้าต่างเก่าอยู่ด้านหลังเธอ มูซาก้าวไปข้างหน้ามือยกขึ้น อามีนหยุดเดี๋ยวนี้ เขาตะโกน นูรินชะงักมองมูซาด้วยความหวัง อามีนหันขวับมีดชี้ไปที่มูซา เจ้ากล้าทรยศข้า เขากรีดร้อง มูซายืนนิ่งดวงตาเต็มความกล้า ข้าไม่อยากให้มันไปไกลกว่านี้ นูรินรู้สึกถึงความสับสนในใจ มูซาคือศัตรูหรือเพื่อนของเธอ อามีนก้าวไปหามูซามีดยกสูง นูรินคว้าเก้าอี้เก่าจากพื้น เธอเหวี่ยงมันไปที่อามีนแรง เก้าอี้กระทบหลังเขาเขาล้มลง นูรินวิ่งไปที่หน้าต่างทันที กระจกแตกเมื่อเธอกระแทกเข้า ลมทะเลพัดเข้ามาเย็นฉ่ำหน้า นูรินกระโดดออกไปตกลงบนทราย กลิ่นน้ำเค็มและโคลนลอยมา มูซาตะโกนเรียกจากในบ้านร้าง นูรินวิ่งอย่าหยุด นูรินวิ่งฝ่าความมืดของชายหาด เสียงคลื่นซัดฝั่งดังครืนในหู หัวใจเธอเต้นแรงราวจะระเบิด อามินคือพี่ชายของอับดุล แต่อับดุลอยู่ไหนในตอนนี้ ความลับของทั้งสองคืออะไร พ่อของเธอตายเพราะรู้มากเกิน นูรินรู้ว่าเธอเป็นเป้าหมายต่อไป มูซารู้มากกว่าที่เขาบอก แต่เขาช่วยเธอในวินาทีสุดท้าย นูรินมองกลับไปที่บ้านร้าง เงาดำของอามินปรากฏที่หน้าต่าง เขายังไม่ยอมแพ้การตามล่า นูรินต้องหาคำตอบให้ได้ จดหมายของพ่อซ่อนความจริง แต่ความจริงนั้นนำไปสู่ที่ใด นูรินวิ่งต่อไปในความมืด กลิ่นน้ำทะเลยังติดจมูกเธอ เสียงฝีเท้าดังตามหลังมา ความลับยังคงรอให้เธอค้นพบ นูรินรู้ว่าเวลาใกล้หมดลง